สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่คือรายการตามรอยผู้นำทาง HTV Channel แห่งนี้กับผมวรัตน์วานิชวัฒนากุลครับ รายการที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับผู้นำในหลากหลายเส้นทางอาชีพ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีแง่คิดแล้วก็ชีวิตที่น่าสนใจ พร้อมทั้งให้แรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอน ผู้นำของเราวันนี้ครับเป็นผู้นำที่อายุน้อยที่สุดตั้งแต่เราเริ่มมีรายการมา เขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันคือแฟรนไชส์ธุรกิจที่เคยเห็นไหมฮะ ตามร้านทั่วๆไป ทุกอย่าง ยี่สิบ บาท อะไรก็ได้ในร้าน ยี่สิบ บาท นี่คือแฟรนไชส์ที่ชื่อว่า OK ยี่สิบ และเจ้าของแฟรนไชส์นั้นนั่งอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วครับ น้องเบนซ์นพพลบุญโชคยิ่งฮะสวัสดีเบนซ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ยังเด็กมากเลย ปีนี้อายุ
ยี่สิบเอ็ดครับพี่ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดเท่านั้นเอง
ครับ
โอ้โห ตอนนี้เราทำอะไรอยู่บ้างนอกจากทำธุรกิจฮะ
อ่าตอนนี้ก็มีผมก็มีเปิดห้างสรรพสินค้านะฮะอยู่ที่โบเบ้
ฮะ เปิดห้างสินค้าเลย
ครับผม
ชื่อห้างอะไรฮะ
โบเบ้โอเคครับ
โบเบโอเค
โบเบ้โอเคแฟชั่นมอลล์
เป็นห้างที่เกี่ยวกับ
เป็นห้างค้าส่งครับค้าส่งเสื้อผ้าส่ง
มีอะไรบ้างนอกจากเสื้อผ้า
ก็มีสมมติเป็นแต่เสื้อผ้าอย่างเดียวเพราะโบเบ้เป็นแหล่งรวมเสื้อผ้าอยู่แล้ว
อ๋อจะเราก็จะแบ่ง section ไม่เกี่ยวกับของที่ขายในร้าน OK ยี่สิบใช่ไหม
ใช่ใช่ครับคนละคนละคนละอย่างกันเลยใช่ครับเพิ่งเปิดได้ประมาณหกเดือน
เป็นธุรกิจใหม่เลย โอ้ก็คือเปิดตามหลัง OK ยี่สิบมา
ครับผม
งั้นต้องถามย้อนกลับไปว่าอยู่ๆธุรกิจเนี้ยเสื้อที่เราใส่ OK ยี่สิบ
ครับ
มันเริ่มขึ้นได้ยังไงฮะเบนซ์
ก็อ่าผมก็แต่ก่อนผมก็อายุสิบหกสิบเจ็ดเที่ยวเล่นกับเพื่อน
ครับ
กินเหล้าตามภาษาวัยรุ่นนะฮะ
อืม ครับ
จนวันหนึ่งเนี่ยผมก็อ่า โดนพ่อไล่ออกจากบ้าน
คุณเป็นเด็กเกเร
เกเรผมเกเรผมไม่ผมไม่ชอบเรียนหนังสือ
เกเรขนาดไหน
ก็เกเรผมอ่ากินเหล้ากินเหล้ากับเพื่อนเที่ยวเล่น
เอ้ยอันนั้นมันก็ปกติ มีแบบว่าสุดโต่งขนาดไหนถึงโดนพ่อไล่ออกจากบ้าน
ใช่ ก็แต่ก่อนพ่อผมให้ไปเฝ้าร้าน
เออ
ผมก็อมตังค์พ่อมา
โอ
ขโมยตังค์พ่อมาซื้อของ
้ เป็นลูกกตัญญู
ใช่ก็ขโมยตังค์พ่อมาซื้อของพ่อผมจับจับได้ผมจำได้เลยผมอมขโมยมาสามหมื่น
เออ
ก็ช่วงนั้นมันช่วงตรุษจีนพอดี
คุณขโมยไปซื้ออะไรจำได้ปะ
ตอนนั้นผมมีแฟน
เออ
มีแฟนแล้วแฟนผมก็แบบออกแนวแบบว่า ผมก็บ้านลูกบ้านคนมีตังค์อยู่แล้วแต่แฟนผมก็เห็นว่าผมมีตังค์
อ่า นี่คุณโอ้อวดกลางรายการเลยว่าคุณเป็นคนมีตังค์
ผมผมผมไม่ได้โอ้อวดแต่ว่าผมต้องอธิบายให้ให้ทางรายการเข้าใจว่าอ่าให้ให้ผู้ชมให้เขาเขา
มีตังค์ก็ต้องบอกว่ามีตังค์ถูกต้องแล้ว
ใช่ครับใช่ผมมีตังค์ก็คือว่ามีตังค์บางคนบ้านมีตังค์แต่มีมีลูกแต่ว่าลูกไม่ทำอะไร
โอ้
มีตังค์ไปก็เท่านั้น
เออเออพูดถูกพูดถูก
ถูกต้องไหมครับว่าผมมีตังค์ผมรู้ผมเป็นเด็กที่อ่าอยากรวยเหมือนคนอื่น
อืม
อยากรวยอยากรวยเร็วครับผมก็มีไอดอลผมคือเถ้าแก่น้อย
คุณต๊อบอิทธิวัฒน์
ใช่ใช่ครับเป็นไอดอลผมผมดูหนังเขาประมาณสี่ห้าครั้งอะ
อืม อืม อื
เรื่องเดียวครับผมว่า
มคุณก็เลยคิดว่าจะเจริญรอยตามเขา
ใช่ผมชอบ
เดี๋ยวคุณเล่าค้างไว้ตอนนั้นคุณมีแฟนแล้วเอาตังค์สามหมื่นไปทำอะไร
ใช่ตั้งแต่มึงก็ขโมยพาพาแฟนไปเที่ยว
ไปเปย์หญิงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไปเที่ยวเอาไปให้ไปเที่ยวไปเที่ยวเอาเงินไปให้แฟนใช้
แล้วพ่อจับได้ได้ไง
มีคนไปบอกลูกน้องไปบอกว่าวันนี้ขายได้เท่านี้นะแต่เอาเงินไปให้พ่อเท่านั้น
อ๋อลูกน้อง อ๋อเพราะว่าเขาต้องมีบัญชีรายรับรายจ่ายอยู่
ใช่ ใช่
ป้าไล่ออกจากบ้านเลย
ไล่จากบ้านเลยมึงไปแล้วเขาทะเลาะกับแม่ด้วยบอกว่ามึงเลี้ยงลูกไงให้ลูกเป็นขโมยอย่างนี้อะไรประมาณนี้
อ๋อคือตัวเราเป็นต้นเหตุให้พ่อแม่มีปัญหาทะเลาะกันอีก
ใช่ใช่
ตอนนั้นทำยังไงฮะ
แล้วก็ออกมาออกมาจากบ้านก็มาเช่าคอนโดอยู่
เฮ้ยเขาไล่ก็ออกเลย
ไล่ออก
ไม่ง้อไม่ร้องไห้ขอโทษ
ไม่ล็อกไม่มีครับผมก็พ่อไล่คือพ่อผมเป็นคนเด็ดขาดไงถ้าไหนให้ภายได้คือจบวันนั้นคือจบเลยแต่ถ้าไม่ให้ก็คือไปไปไหนก็คือยาวเลยผมก็ยาวเลย
อืม อืม ตอนตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่ที่ถูกพ่อไล่ออกจากบ้าน
น่าจะประมาณสิบแปด
สิบแปดก็โอ้โหช่วงจบมปลาย
จบมหก จบมหกแล้วผมก็เรียนมหาลัยมกรุงเทพ
เออ
ผมก็โกหกพ่อไปเรียนผมก็ไม่เรียน
เออ
ผมชอบทำชอบหาเงินไงผมทำทุกอย่างอ่ะหลังจากนั้นผมก็หลังจากหลังจากที่ออกจากบ้านมา
เออ เออ
ผมก็ไปเป็นเจ้ามือไฮโล
คุณไม่คิดจะหาเงินในทางสุจริตเลยหรือยังไง
ไม่มีเลยผมว่ามันมันได้ช้าไง
อ๋อมันทันใจกว่า
ผมก็อ่าเป็นเจ้ามือไฮโล
ตอนนี้เลิกทำแล้วใช่ไหม
เลิกแล้วนี่เลิกแล้ว
เดี๋ยวตำรวจมาจับนะออกรายการมาอีก
<laughs> ตอนนี้เลิกแล้วเลิกแล้วไม่ไม่มี
โอเค
อ่าผมก็มีอยู่สามหมื่นผมก็ลงลงทุนเป็นเจ้ามือไฮโล
ก็คือไอ้สามหมื่นที่ขโมยพ่อคุณมาเนี่ย
เนี่ย
คุณเอามาเป็นเจ้ามือไฮโลไหนตอนเมื่อกี้บอกไปเลี้ยงหญิงหมดแล้วไง
เป็นหญิงก็ยังมีอยู่ก็ตอนนั้นโดนโดนแล้วไง
เออ
คือว่าสมมติว่าพี่ขโมยมาวันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้จับได้แล้วยังยังไม่ทันได้ใช้เลยใช้ไปแค่นิดนิดเดียวเอง
เออ อ๋อโอเคโอเค
ใช้ไปแค่มันหกเจ็ดพันโดนจับได้แล้วโอ๊ยยัง
ยังไม่ทันจะเอาไป จ่ายให้อะไรเลย
ใช่ยังทันอยู่ยังมี
อืมอืม
ผมก็เป็นเจ้ามือไฮโลได้มีตอนนั้นได้เป็นเจ้ามือไฮโลได้มามามีเงินมีเงินในบัญชีประมาณล้านล้านกว่าบาท
เฮ้ย ล้านกว่าบาทตอนอายุสิบแปดนี่ไม่ธรรมดานะ
ใช่ตอนอายุสิบแปดมีเงินอยู่ประมาณล้านกว่าบาท
จากต้นทุนมีเท่าไหร่
สามหมื่น
สามหมื่นบาทคุณหาเงินได้ล้านกว่าบาท
ใช่
ภายในเวลาแค่ไหนฮะเบน
หกเจ็ดเดือนอะ
โหครึ่งปี
ผมออกจากบ้านมาหกเจ็ดเดือนเป็นปีอะออกมาเป็นปี
บางคนทำงานทั้งชีวิตยังไม่ได้เท่าคุณหกเดือนแต่แน่นอนท่านนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเพราะนี่คือสิ่งผิดกฎหมาย
ใช่อย่างไม่ดีใช่
ครับตอนนั้นเรียนมอกรุงเทพ
เรียนมอเทพผมตอนนั้นไปเรียนมอเทพไปมั่งไม่ไปมั่งหนีเรียนมั่งบอกพ่อว่าค่าเทอมอะไรอะไรมั่งก็ไม่ไม่ไปเลย
แล้วพอหกเดือนผ่านไป
มีเงินอยู่ล้านล้านกว่าบาทแล้วก็มีคนที่สวนจตุจักรเป็นรุ่นพี่กันมาขอกู้ไป
อืม
กู้ไปหกเจ็ดแสน
อืม
กู้ไปดอกไม่ให้มั่งให้ไม่ให้มั่งหนีผมอีก
โดนโกง
โดนโกงอีกตอนนี้เหลือตังค์ประมาณสองแสนแล้ว
เออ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 แล้วไงต่อแล้วพอคุณเลิกเล่นไฮโลแล้วคุณโดนโกงเงินไปเจ็ดแปดแสนคุณเหลือสองแสน
ครับ ใช่เอาผมก็ เหลือสองแสนละ
ครับ
คราวนี้พ่อผมก็เริ่มเริ่มเบาผมแล้ว
อ้าวแล้วอยู่ๆพ่อทำไมเบาได้อะ
เริ่มเบาแล้ว เอาลูกหายไปเป็นปีลูกหายไปหลายตั้งตั้งหลายเดือน
นี่คุณไม่ได้ติดต่อเลยเหรอระหว่างนั้น
ติดต่อติดต่อผมไม่ไปหาไงก็ไปหาบ้างแบบกลับบ้านทีนึงกลับไปเอาเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ท่านโทษ
นานๆทีนึง
คุณมีพี่น้องไหม
ผมมีพี่น้องสามคนผมคนโต
เป็นลูกชายคนโตด้วย
ใช่
ลูกชายคนจีนด้วย
ใช่
มีน้องสาวหรือน้องชาย
มีทั้งน้องสาวน้องชาย
อ๋อพ่อก็แบบเอาเว้ยลูกชายคนโตกูหายไปหกเดือนไปครึ่งปีแล้ว
ใช่ แล้วเริ่มเบาเริ่มเบาแล้วทำไมแบบก็เริ่มด่าแล้วว่าทำไมไม่เห็นไม่มาเฝ้าร้านไม่ไม่มาเหมือนลูกคนอื่นเขามั่งแล้วก็อ่าออกมาเขาก็ด่าผมด่าไปด่าไปจนผมคิดได้เริ่มคิดได้
คุณคิดได้จากคำด่าหรือคุณคิดได้จากอะไรที่มันมาสะกิด
ทั้งคำด่าของพ่อผมไงเขาบอกว่าพ่อผมก็ด่าแบบดูถูกแบบดูถูกเราว่ามึงดูลูกคนอื่นคนนู้นคนนู้นดิแม่อายุแค่นี้มึงซื้อรถเองอะไรเองแล้ว
อ๋อเพราะนั้นนี่คือการดูถูกเราว่าเฮ้ยเขาทำได้ทำไมมึงทำไม่ได้วะทำไมกูจะทำไม่ได้วะ
ใช่ ใช่แล้วแล้วเขาด่าว่าแม่งกูมีทรัพย์สินตั้งเท่าไหร่ถ้ามึงไม่ดูแลแล้วใครมาดูแล
ก็ถูกของเขานะ
ใช่ถูกของเขาแต่ว่าเราตอนนั้นเราคิดว่าเราเก่งไง
เออ
เราคิดเราคิดว่าเราเก่งแบบเก่งแม่งเก่งตลอด
เออ
ออกมาได้ผมมีเงินล้านกว่าบาทเก่งแล้วไม่ต้องไม่ต้องงอก็ได้
เออ เออ
แต่ตัวเราคิดได้มันมันจะคิดได้เองอยู่ดีมันคิดได้เองอ่ะภายในช่วงเวลาเดือนเดียวเปลี่ยนเปลี่ยนผมได้เป็นเป็นคนละคนเลย
อืม เปลี่ยนจากอะไรเป็นแบบไหน
เปลี่ยนจากอยู่ดีก็เข้าบ้านเข้าบ้านปุ๊บอ่าบอกป้าว่าจะไปทำนี่นะอยู่ดีก็ความคิดเหมือน เหมือนมันมีแรงบันดาลมันมันไม่ใช่แรงบันดาลใจเหมือนแบบมันมีใครมา เข้าสิงเราให้เราแบบอยู่ดีก็เลิกทุกอย่างหมดเลย
เหรอ
แล้วก็อยู่ดีก็ไปทำธุรกิจเฉยเลย
เฮ้ยโดยที่แค่คำพูดไม่กี่คำของคุณพ่อเนี่ยเหรอ
ใช่แค่ปุ๊บไม่ไม่คำของพ่อเนี่ยผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตผมเลยนะ
คุณมีอะไรลึกๆอยู่ในใจก่อนหน้านั้นแล้วพ่อคุณแค่สะกิดแซะมันขึ้นมาหรือเปล่า
คือผมเป็นคนที่ผมอยากรวยอยู่แล้วผมอยากรวยตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว
อืม แต่คุณก็รวยอยู่แล้วนี่ถูกป่ะ
อ้าวรวยแต่พูดว่าพ่อผมมีเงินร้อยล้าน
เออ
ถามว่าเป็นของผมไหมเป็นของผมในอนาคตแต่ตอนนี้ไม่ใช่ของผม
อืม จะเอาตอนนี้ด้วยตัวเอง
เออผมอยากเป็นอยากมีตอนนี้
อืมคุณเปลี่ยนแปลงยังไงวิธีการ
ผมเปลี่ยนเลยอยู่ดีผมนั่งอยู่ร้านผมพ่อผมให้ไปไปเฝ้าร้านตอนนั้นก็เริ่มเบาแล้วเริ่มดีกันแล้วเขาก็ให้เฝ้าร้านผมก็นั่งเฝ้าลูกค้ามาลูกค้ามาซื้อของผมซื้อวันละทีสามสี่หมื่นคนนึง
ร้านอะไรฮะเดี๋ยวต้องเล่านิดหนึ่งคุณผู้ชมยังไม่ทราบ
อ่าร้านผมอยู่ที่อ่ารังสิตที่ร้านเจี๊ยบเป็นชื่อร้านแม่ผมแม่ผมชื่อเจี๊ยบ
เป็นร้านเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับทุกอย่างยี่สิบบาทนี่แหละแต่ว่าเป็นร้านขายส่งขายส่งให้ลูกค้าคนที่ขายยี่สิบบาทมารับไปอีกทีนึง
แต่ขายในราคา
เราจะส่งเขาสิบห้าบาทสิบห้าบาท
สิบห้าบาทให้เขาเอาไปขายยี่สิบบาท
ยี่สิบถูกต้องเป็นเป็นเป็นนะครับเป็นยี่ปั๊วรายใหญ่ของประเทศไทยเลย
ก็จะเป็นของนำเข้าจากจีนว่าง่ายๆ
จากจีนจากหลายประเทศครับเครื่องแก้วในประเทศไทยก็มีหลายประเทศ
อ่า อืมไอ้พวกถ้วยชามโถที่รดน้ำต้นไม้กรอบรูปใดๆก็แล้วแต่
มีหมดเลยแก้วเกลือทุกอย่างในชีวิตประจำวันเรามีทุกอย่าง
ยี่สิบบาทจากตรงนั้นเนี่ยเขาทำมากี่ปี
พ่อผมทำมาประมาณสามถึงสี่ปีนะนับตั้งแต่ตอนนั้นนะ
อืมอืมอืม
ครับผมตอนนี้ก็ประมาณหกหกเจ็ดปีแล้ว
ก็ไม่นานนักเองนะ
ไม่นานแต่ว่า พ่อผมเป็นคนที่มองอะไรขาดเขามองอะไรขาดเขาทำธุรกิจอะไรเขามองขาด
เออ ก่อนหน้านั้นที่บ้านคุณทำอะไรมาก่อน
ผมทำเสื้อผ้าอยู่โบเบ้ครับ คือว่าบ้านผมเนี่ยเกิดเติบโตจากโบเบ้
อ๋อ ครับเพราะฉะนั้นมีธุรกิจเงินทองอยู่แล้วถึงมาต่อยอดด้วยการทำของยี่สิบบาทนี้
ใช่ ถูกต้องครับ
อ่ะยี่สิบขายสิบห้าแล้วให้คนอื่นไปขายยี่สิบ
ครับ
อยู่อย่างนั้นแล้วคุณเล็งเห็นอะไรขึ้นมา
อยู่ที่ผมก็นั่งนั่งอยู่เฉยผมเนี่ยแหละอ่าผมลูกค้ามาซื้อของผม
เออ
ผมถามว่าพี่ พี่ขายดีไหมช่วงเนี้ยเขาบอกว่า
อืมก็ถามตามมารยาทนะ
อาถามอะไรไม่อ้าวพี่ขายดีไหมครับพี่ช่วงนี้
อืม
พี่บอกว่าขายดีถ้าไม่ขายดีแล้วจะมาซื้อซื้อน้องทำไมอ่ะ
อ้าวนอกจากตอบแล้วยังกวนตีนกลับด้วย
อ่าใช่ไหม
ไม่ขายดีแล้วจะมาซื้อน้องทำไมล่ะเออแต่ก็จริงของเขา
อ่า ใช่ เนี่ยเขาถ้าเขาขายไม่ดีเขามาซื้อเราทำไมถูกต้องไหมครับ
เออเออไม่งั้นเขาก็เลิกไปซื้อแล้ว
เอาผมก็คิดเอ้ยขายดีแล้วทำไมเราเราไม่ทำเอง
ทำเองในที่นี้เบนซ์คิดอะไรอยู่ตอนนั้น
คือเอาเอาของเราที่ขายส่งเอาเอาเอาไปขายปลีกเองเพราะว่าสมมติว่าผมซื้อของมาจากจีนเนี่ย ชิ้นละสิบสองบาท
อืม
ผมขายผมขายคนมาซื้อส่งผมสิบห้าบาท
ก็ได้ชิ้นละสามบาท
ผมได้อะไรสามบาทแต่ถ้าผมเอาไปขายปลีกด้วยผมได้เจ็ด
อ๋อนั่นคือต่อชิ้นแล้วคิดดูกี่ชิ้นก็คูณไป
เจ็ดบาท ใช่ต่อชิ้น ใช่
อ๋อมันเกิดพุทธิปัญญาแวบขึ้นมาโดยไอเดียนี้เฮ้ย
ใช่
ทำไมไม่ไปขายปลีกเอง
ใช่
แล้วจากตรงนั้นเนี่ยคุณทำยังไงต่อคุณปรึกษาที่บ้านไหมหรือคุณลุยเองเลย
ลุยเองเลยผมก็ลงทุนอีกสามหมื่น
ตอนนั้นมีเงินอยู่
ตอนตอนนั้นมีมาสองสองแสนอยู่ในบัญชีผม
ไอ้ที่เหลือจากการโดนโกงอยู่นะ
อ่า อ่าแล้วผมก็ผมเป็นคนที่ท่านสังเกตตอนสมัยเด็กพ่อผมชอบอ่านหนังสือ
เออ
อ่านหนังสือชี้ช่องรวย
เออเออ
ชอบหนังสือชอบมากเลยชี้ช่องรวยชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับอาชีพเกี่ยวกับคนที่มีเงินทุนแต่ไม่รู้ทำอะไรก็เปิดเล่มนี้แหละมันก็จะบอกว่าตอนนี้มีอาชีพน่าสนใจมากมีอะไรบ้าง
เออ เออ อ๋อครับ
ผมก็ลงลง ad โฆษณาเลย สามหมื่น
ลงแอดโฆษณา
ใช่ในเล่มอ่ะโดยมีโดยที่เมียไม่มีหน้าร้านไม่มีอะไรเลย
ลงว่าอะไรฮะ
ก็ลงว่าแบบร้านผมก็คิดตั้งชื่อร้านขึ้นไปเลย OK ยี่สิบ ร้านจำหน่ายทุกอย่างยี่สิบบาทแฟรนไชส์สองหมื่นเก้าพันอ่าแล้วถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อในเบอร์นี้เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้ระหว่างทางก่อนจะลงโฆษณาเนี่ยโดยปกติแล้วเขาจะมี ad แต่โลต้องมีกระบวนการคิดก่อนหนึ่งเลยชื่อร้าน
ครับ
สองราคาแฟรนไชส์สองอย่างนี้คุณเอามาจากไหน
ครับ คิดเล่นๆ
คิดเล่นๆ
คิดเล่นกันมาผมเคยผมคิดเล่นๆหมดอ่ะ
คุณไม่ได้ศึกษาเลยว่าแฟรนไชส์แต่ละเจ้าเขาตั้งราคาที่เท่าไหร่
ไม่ ไม่ไม่ผมคิดเล่นๆผมผมคิดเล่นๆไงผมไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องต้องสองหมื่นเก้าทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าทำไมผมต้องต้องสองหมื่นเก้า
งั้นทำไมต้องเป็นสองหมื่นเก้าพัน แล้ววันหนึ่งจะไม่มาคิดเหรอเฮ้ยทำไมรู้งี้กูไม่คิดแพงกว่านี้วะมีคิดแบบนี้บ้างไหม
ตอนตอนนี้คิดแต่ว่าคิดแค่นี้พอแล้วเพราะว่ามันมันทุกอย่างยี่สิบบาทไงกำไรมันน้อย
อื
ถ้าเมื่อกี้เขาแสนแสนกว่าค่าบัญชาเยอะค่าบัญชาคือค่าเรากินเปล่า
ม อืมอืม
ลูกค้าถามว่าค่า
ค่าลิขสิทธิ์น่ะ
ใช่ค่าบัญชาคือค่าอะไรผมก็บอกค่าหัวสมองผม
อืมคุณตอบไปแบบนี้เลย
ค่าหัวสมองผม
อืม
อ่ะถ้าผมไม่คิดมาแล้วคุณแล้วทุกวันนี้ผมจะมีได้ขนาดนี้หรือเปล่า
อ่ะเพราะฉะนั้น สองหมื่นเก้าพัน นี่คือการซื้อแฟรนไชส์ของคุณ
ใช่
ชื่อร้านคุณก็คิดขึ้นมา
คิดเองโอเคสิ
ส่งส่งตอนนั้นเลยว่าต้องมี ad ลงแล้ว
คิดว่ามัน อาทิตย์หนึ่งก็ลงเลย
ลงเลยแล้วหลังจากลงโฆษณาไป OK ยี่สิบแฟรนไชส์ สองหมื่นเก้าพัน บาทเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นติดตามต่อช่วงหน้ากับตามรอยผู้นำทาง HTV Channel ครับ
คือผมสองผมเกิดมาผมกลัวผมกลัวอยู่สองอย่าง
อืม
กลัวพ่อแม่กลัวจนบ้านผมเป็นคนที่สอนให้ลูกหาเงินเอง ถ้ามีแรงนะมีมีแรงมีมีปัญญาขนาดไหนก็ไปหาเอง